ที่ห้วยกอก
แมน
ไอ้นอกจากจากห้วยน้ำจ้างมีห้วยกอกน้ำพุง มีห้วยกอกตอนนี้แถมนอก
ไอ้นี่
นี่แหละห้วยกอก
น้ำมามาจากเขาคุณนะจากดอย
ดอย
ระหว่างช่วงเที่ยงคืนแล้วก็ใกล้ใกล้รุ่งสาง ที่จะเห็นมันที่ที่เราสังเกต
ไม่อยากเข้าเลยเลยแล้วมีอย่างเดียว
มองหรือเปล่า ทำไมไม่ใช้ตามมาคุณ
คนไปเปิดพวงคนไปเปิดออนไปเปิดกลาง
คือผู้เชี่ยวชาญมาพอแล้วเบิ่ม
เอา เอาให้
ออกไปทางนี้มันจะลงอยู่
<coughs> บอเอาจากคุณมาพี่ไหม
ทำหน้าด้วยกันได้บ่
ได้ครับ
นะพื้นที่ของเขากับ หลังจากมาติดกล้องแล้วก็พบปะนาก นะครับมีนาก หลาย พอสมควรนะครับ แนวความคิดนี่ถ้ามันมีนากแล้วก็อยากจะอนุรักษ์ไว้เนาะ เพราะว่านากนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง กับหมู่บ้านเขาถ้ามันมีมาแล้วเขาก็ สมควรที่จะอนุรักษ์ไว้เช่น แหล่งที่อยู่อาศัยนะครับ อันนี้เขาก็ต้องมาคิดช่วยกันว่าจะยะจะได ถึงจะมี ระบบนิเวศ ที่มันเป็นที่อยู่อาศัยได้นะครับ แนวความคิดผมอยากจะ อนุรักษ์นะครับ แล้วก็สร้าง ระบบนิเวศ ที่อยู่อาศัยของมันนี่อยากจะ ให้ชุมชนของเขานี่ ได้มีนากนะครับซึ่งเป็นสัตว์ ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วเนาะ อ่าก็มันมีมาปรากฏว่า มันก็มีมาแต่เมื่อแล้วล่ะแต่ว่ามันกำลังมา จับกล้องนี่ถึงรู้ว่ามันมีขนาดใด แต่ว่าตามที่จริงแล้วมันก็มีมาแต่แต่โดนแล้วนะครับเรื่องนากนี่ เขาจะใช้วิธีการจัดการระบบนิเวศแบบใดที่จะให้มัน มี ที่อยู่อาศัยได้นะครับอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนเฮากับนากกับป่า นะครับเพื่อจะอา เอื้ออำนวยกันได้นะครับ เพื่อจะให้มันอยู่ยั่งยืนนะครับไปสู่ลูกสู่หลาน
บ้านผมนี่คือบ้านวังศิลาหมู่แปดนี่ เขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาก็มี นากเดี๋ยวนี้นากมาอยู่นี่ หลายคัก หลายจน แบบว่าเป็นถ้ามาอนุรักษ์ เป็นบ้านนากเนี่ยคือจะดีผมว่านะ ให้ให้ ให้ทางการว่าอนุรักษ์นากไว้เพื่อว่าให้ลูกให้หลานเห็นต่อไป
ครับ
บ้านนี้เป็นบ้าน หมู่บ้านที่ บ่ใครขานาค บ่ใครขาบ่ใครกินมัน
ครับ
แล้วก็ ไปตามอิงนี่ปลาก็หลาย ถ้าบ่มีปลาก็บ่มีนากถ้ามีมีนากก็มีปลา
ครับ
ครับบ้านหนองศิลา
ครับหนักเขามีนักมีน้อยบ่เลยประมวลได้ส่วน
โอ้นากนี่หลายเป็นเป็นหลายสิบโตครับเป็นสี่ห้าสิบโตมันตั้งแต่ ตั้งแต่บ้านหมู่แปดหมู่สองมาฮอดหมู่แปดนี่ โอ้เป็นสามสิบโตเลยนากนะ
ครับ
มันมาเป็นหมู่
ครับ
ลุ่มไปอีกไปบ้านว่าคนแดงว่าง มัน ลงย่างมัน ที่มังชุ่มนี่ก็หลายคือกัน เนี่ยสามที่หมู่บ้านนี่อนุรักษ์พันธุ์นาก รักษาไว้เพื่อให้ลูกให้หลานเห็น
ครับ วันนี้ก็ได้มาติด ร่วมกับชุมชนนะครับชุมชนพื้นที่ลุ่มน้ำอิงตอนกลางนะครับชุมชนพื้นที่อนุวัฒน์วังศิลานะครับอำเภอป่าแดดนะครับเป็น ชุมชนที่มีการทำเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาในลุ่มน้ำอิงตอนกลางนะครับก็วันนี้ทางสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตก็มา ร่วมติดตั้งกล้องนะครับศึกษาเรื่องประชากรนากในพื้นที่ลุ่มน้ำอิงตอนกลางเคยมีคำบอกเล่าเยอะนะว่ามีนากเยอะมีอะไรเยอะแต่เรายังไม่มีหลักฐานการพบเจอทีนี้เราก็เลยมาร่วมกับทางชุมชนที่นี่นะครับเพื่อมาศึกษาโดยใช้การติดตั้งกล้อง Camera Trap นะครับก็วันนี้ก็มีการหลังจากติดตั้งกล้องเราก็มา ลองเก็บข้อมูลนะครับว่ามีนากอยู่จริงๆหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านั้นเราก็จะเจอมูลนากเจอร่องรอยเท้านากนะครับในพื้นที่น้ำอิงตอนกลางในพื้นที่บริเวณพื้นที่วังอนุรักษ์เนาะ เพื่อมาติดตั้งกล้องเราเราเจอเนาะหมายถึงว่าเราเจอหลักฐานสำคัญว่านากที่นี่เยอะมากซึ่งเราไม่เคยมีข้อมูลมาก่อนว่าพื้นที่น้ำอิงตอนกลางเนี่ย การมีนากเยอะ นี่หมายถึงว่ามันเป็นตัวชี้วัดหนึ่งว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์ในกระทั่งปลาที่อยู่ในพื้นที่ตอนกลางเนี่ยปลานี่ค่อนข้างเยอะนะครับที่นี่แล้วก็มีชุมชนที่หาปูหาปลาเยอะมีพานปลาที่นี่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นตัวชี้วัดหนึ่งว่านากก็อยู่ที่นี่เยอะ จากการตั้งกล้องแล้วก็เห็นเห็นเห็นกล้องนะครับเห็นเห็นนากในในที่ติดกล้องนะครับเป็นภาพนิ่งทั้งวิดีโอเนี่ย ตั้งประมาณห้าตัวก็เจอทั้งห้าตัวพื้นที่กระจายอยู่ทั่วในพื้นที่ลุ่มน้ำอิงนะครับทีนี้การเห็นนากเราก็มองว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนกับทางเราว่า เราจะอนุรักษ์นากยังไงอนุรักษ์นากก็หมายถึงว่าดูแลถิ่นที่อยู่อาศัยให้เขามีความปลอดภัยอยู่ร่วมกับนากกับคนคนกับนากอยู่ร่วมกันยังไงไม่มีความขัดแย้งนะครับซึ่งในแม่น้ำก็มีการหาอยู่หากินทั้งทั้งนากทั้งทั้งพรานป่าอันนี้ก็จะเป็นมุมนี้ที่ต้องมาหารือชุมชนว่าการอนุรักษ์นากผ่านกองทุนนากเพื่อ ดูแลถิ่นที่อยู่อาศัยแล้วก็แหล่งอาหารของนากเนี่ย ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นคนก็อยู่ได้นากก็อยู่ได้ซึ่งนี้สมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตก็จะมาขับเคลื่อน งานอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่อาศัยของนากแล้วแล้วก็ การศึกษานากก็เป็นงานวิทยาศาสตร์ชนิดหนึ่งที่ศึกษาพันธุกรรมว่านากที่นี่กับนากที่แม่น้ำโขงหรือนากที่น้ำอิงตอนปลายเนี่ยเป็นนากชนิดเดียวกันไหมหรือว่ามีสายแม่ร่วมกันอย่างไรอันนี้เราทำงานกับนักวิทยาศาสตร์นะครับที่ทางมหาวิทยาลัยทำร่วมกันแล้วก็จะเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าลุ่มน้ำอิงเนี่ยยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับจะส่งผลต่อการการพัฒนาพื้นที่ในอนาคตถ้าจะพัฒนาพื้นที่ก็คำนึงถึงระบบนิเวศที่เอื้อต่อสัตว์ป่าที่มีภัยคุกคามอย่างเช่นนากนี่นะครับอันนี้ทางสมาคมก็จะขับเคลื่อนงานถิ่นที่อยู่อาศัยแล้วก็ให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนในอนาคต